ครับหลังจากที่เรา ได้เขียนโค้ดนะครับ สร้างแล้วก็ build โปรเจกต์ของเราจนกระทั่งได้ hex file ซึ่งเป็นไฟล์ที่เราจะ นำมาโปรแกรมสู่ตัวชิปไมโครคอนโทรลเลอร์เนี่ยนะครับ วิธีการนี้นะครับเราจะใช้ผ่านอุปกรณ์ที่ ทำหน้าที่เป็นตัวโหลดโค้ดตัวนั้นลงสู่ชิป controller ของเรานะครับ ที่เป็นเบอร์ AT89S52 ลักษณะการต่อ พอร์ตก็จะเป็นดังที่เห็นนี้นะครับ โปรแกรมที่เราจะใช้นะครับ คือโปรแกรม MCS51 Loader นะครับ ตอนนี้ผมได้ติดตั้ง driver ให้กับตัว USB driver ชุดนี้นะครับ เป็น COM port หมายเลข6เนี่ย COM port หมายเลข 6 เพราะฉะนั้นตอนที่เราเปิดโปรแกรมขึ้นมานะครับ สิ่งแรกที่เราจะต้องทำก็คือการเชื่อมต่อ Connect ตัว device เข้าไปก่อนนะครับ วิธีการก็คือ เราก็เลือก ถ้า COM port ไม่ขึ้นนะครับตอนนี้ ผมก็เลือก scan port นิดหนึ่งแล้วก็ เลือกไปที่ COM 6นะครับ COM 6 ตอนนี้เรา ขึ้น Connect Ready นะครับ ก็คือ ตัวฮาร์ดแวร์กับซอฟต์แวร์นะครับฮาร์ดแวร์ที่เป็นตัว ISP Loader เนี่ยสามารถ Connect กับตัวซอฟต์แวร์ได้แล้วนั่นเอง นะครับ ถัดมา เราก็ทำการโหลด คลิกที่ปุ่มโหลดเนี่ยนะครับ เพื่อทำการเลือก hex file hex file นั้นอยู่ที่ไหนนะครับ hex file นั้นก็คือพื้นตำแหน่งที่เราได้ทำการ สร้างโปรเจกต์อยู่ใน Blink LED ใช่ไหมครับ อยู่ใน sub ย่อยลงไปที่ชื่อว่า Object เราก็จะได้ hex file ตรงนี้นะครับ คลิก Open ขึ้นมานะครับ ตรงนี้เราก็จะ เป็นการเปิด ไฟล์เพื่อที่จะทำการโปรแกรมลงไปนะครับ ขั้นตอนที่เราจะทำถัดมาก็คือ การเลือก ฟังก์ชันตรงนี้นะครับ อันแรกก็จะมี erase chip นะครับ ก็คือการ ลบ ข้อมูลนะครับ วิธีการโปรแกรมเนี่ยทุกๆ ครั้งที่เรา โปรแกรมลงไปนะครับ จะต้องผ่านกระบวนการที่เรียกว่าการลบข้อมูลเดิมออกไปซะก่อน นะครับ เพื่อที่จะให้ ตัวชิปเนี่ยว่าง หลังจากนั้น เราจึงจะโปรแกรมตัวใหม่เข้าไป เพราะฉะนั้นทุกครั้งที่เราโปรแกรมเข้าไปของเดิมจะไม่มีเหลืออยู่นะครับ จะเป็นของใหม่เสมอที่ถูกโปรแกรมลงไปล่าสุด นะครับ step ที่ 2 อันนี้จะมีหรือไม่มีก็แล้วแต่นะครับ เป็นเรื่องของการเช็คว่าอยากจะ verify ว่าตอนที่เรา erase ไปแล้วเนี่ยชิปมันว่างจริงหรือเปล่า เราก็เพิ่มขั้นตอนของการทำ blank check ขึ้นมาได้นะครับ ขั้นตอนที่ 3 ก็คือการโปรแกรมโค้ดเนี่ยเราก็ติ๊กถูกขึ้นมา จะ verify ด้วยเราก็ติ๊กถูกตรงนี้ขึ้นมานะครับ จะล็อกบิตหรือเปล่านะครับ กรณีป้องกัน protection เรื่องของการ read back กลับมานะครับ ตัวนี้จะใช้คู่กับ lock bit level 1 2 3 นี่อ้างอิงจาก data sheet นะครับ ว่าแต่ละ level มี ลำดับของการล็อกมากน้อยแค่ไหน อันนี้ในเบื้องต้นก็เว้นไว้ก่อนนะครับ จากนั้นเราก็คลิก Auto Program ได้เลยครับ โปรแกรมก็จะเริ่มดำเนินการ ตามกระบวนการที่เราได้เช็คเอาไว้นั่นแหละครับ กับโปรแกรมลงไป รอสักครู่หนึ่งนะครับ พอโปรแกรมเสร็จ ก็ทำการ verify code นะครับ นี่ครับ ก็จะเป็น ตัวโปรแกรมที่เราเขียนขึ้นนะครับ on off ทุก 2 วินาทีนะครับ นี่ก็จะเป็นขั้นตอนว่า step รวมทั้งหมดนะครับ ตั้งแต่การ create project ได้ hex code ขึ้นมาแล้วนำมาสู่ขั้นตอนของการ โหลดลงไป อย่างตัวชิปไมโครคอนโทรลเลอร์นะครับ เมื่อมีการแก้ไขโปรแกรม เราก็ทำเหมือนเดิมครับ เราเข้าไปแก้ไขโค้ด เราทำการ build project ให้ได้ hex file ชุดใหม่ แล้วก็นำมาโหลดลงไปสำหรับโปรแกรมนี้มีoption เรื่องของปกติจะถูกติ๊กไว้อยู่แล้วนะครับ Auto Reload Hex File นั่นหมายถึงว่า เมื่อมีการ build hex file ตัวใหม่ขึ้นมา เราไม่ต้องมากดโหลดทุกครั้งนะครับ เราสามารถที่จะคลิก Auto Program แล้วก็ ตัว Option Auto Reload เนี่ยจะทำการโหลด hex file ให้เราเอง ให้ได้ไฟล์ที่เป็นไฟล์ใหม่อยู่เสมอนะครับ ก่อนการดาวน์โหลดลงไปโปรแกรมลงไปที่ตัวชิปนะครับ อันนี้ก็จะเป็น step ของการ พัฒนาโปรแกรมนะครับ